P สองพันหกร้อยห้าสิบ ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ กฎหมายอาญา สอบวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คำถาม ข้อหนึ่ง นายดำ พ่อค้าขายข้าวสาร ต้องการ สีข้าวเปลือกของตน จึงไปทำสัญญากับนายแดง เจ้าของโรงสีข้าวว่า นายดำจะส่งข้าวเปลือกให้นายแดงสีเป็นข้าวสาร เมื่อสีเป็นข้าวสารแล้ว ให้ส่งคืน ข้าวสารแก่นายดำ และนายดำจะให้ค่าตอบแทน เป็นปลายข้าว และลำข้าว ที่ได้จากการสีข้าว ต่อมานายดำส่งมอบข้าวเปลือก จำนวน ห้าหมื่น กิโลกรัม ให้นายแดง เพื่อนำไปสีเป็นข้าวสาร เมื่อนายแดงสีเป็นข้าวสารแล้ว ก่อนถึงกำหนดส่งมอบข้าวสารเกิด ไฟไหม้โรงสีข้าว โดยไม่ปรากฏว่า เกิดจากการกระทำของผู้ใด จนทำให้ข้าวสารถูกไฟไหม้ทั้งหมด คงเหลือแต่ปลายข้าว และ ลำข้าว ที่ไม่ถูกไฟไหม้ นายดำจึงฟ้อง เรียกข้าวสารที่นายแดง ไม่สามารถส่งมอบข้าวสารแก่ นายดำและให้ส่งมอบปลายข้าว และลำข้าว ที่ยังคง อยู่ คืนนายดำ ให้วินิจฉัยว่า นายดำ มีสิทธิเรียกร้อง ราคาข้าวสาร และให้ส่งมอบ ปลายข้าว กับลำข้าวคืนได้หรือไม่ ส่งคำตอบ ข้อหนึ่ง การที่นายดำส่ง มอบข้าวเปลือก ของนายดำให้นายแดงสีเป็นข้าวสารแล้วส่งคืนข้าวสารแก่นายดำโดยนายดำ ให้ค่าตอบแทนเป็นปลายข้าว และลำข้าว ถือเป็นสัญญาต่างตอบแทน อย่างหนึ่ง ซึ่งนายแดงมีหน้าที่ตามสัญญา ที่จะต้องนำข้าวเปลือกจำนวนที่ได้รับมอบจากนายดำอันกำหนดไว้แน่นอน มาดำเนินการสีเป็นข้าวสาร และส่งมอบ ให้แก่นายดำ เมื่อขณะที่ไฟไหม้โรงสี ไม่มีข้าวเปลือกแล้วมีแต่ข้าวสาร ดังนั้น แสดงว่าข้าวสารที่นายแดง จะต้องส่งมอบแก่นายดำ เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง การที่นายแดงไม่สามารถส่งมอบข้าวสารให้แก่ นายดำ เป็นเหตุเนื่องมาจากไฟไหม้โรงสีของนายแดง ทำให้ข้าวสารดังกล่าวเสียหาย ทั้งเหตุไฟไหม้ดังกล่าวไม่ปรากฏว่า เป็นความผิดของ นายแดง ดังนั้น การชำระหนี้ ของนายแดง ด้วยการส่งมอบข้าวสาร แก่นายดำย่อมกลายเป็น พ้นวิสัย เพราะพฤติการที่เกิดขึ้น ภายหลังที่ได้ก่อหนี้ และซึ่งลูกหนี้ ไม่ต้องรับผิดชอบ ตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยสิบเก้า วรรคหนึ่ง นายแดง จึง ไม่ต้องรับผิดในราคาข้าวสารแก่นายดำแต่นายแดง ก็หามีสิทธิ์ จะได้รับชำระหนี้ ตอบแทนไม่ นายแดง จึงต้องส่งคืนป่ายข้าวและลำข้าว แก่นายดำตามมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ ทับสองร้อยสี่สิบหก